วันนี้เป็นการนำสินค้าจากแบรนด์ Parmigiani มานำเสนออีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวใหม่ที่เปิดปีนี้ของแบรนด์จะเป็นตัว Toric นะครับที่เขาหยุดผลิตมาเวลา สี่ ปีณตอนนี้ก็จะมีโฉมใหม่ที่ได้กลับมาทำนะครับผมเป็นตัว Toric Petite Second แปลว่าเป็น สาม เข็ม คือ สอง เข็มครึ่ง เป็นเข็มชั่วโมง เข็มนาที แล้วก็เข็มวินาทีเล็กตรงเลข หก นะครับผม ทั้งสองเรือนนี้จะมาใน สอง สีนะครับ เป็นสีเขียว Celadon Grey กับ สีทอง Sand Gold เป็นนาฬิกาไขลานนะครับผม เเก็บเวลาได้ หกสิบ ชั่วโมง แล้วก็เครื่องข้างหลังจะเป็นเครื่องทองล้วนที่ Parmigiani ได้ทำขึ้นมาเองนะครับผมสำหรับแบรนด์นี้โดยเฉพาะ เป็นนาฬิกาที่มีสีสันสำหรับแบรนด์พอสมควร แต่ใส่กับ setting ที่เป็น casual ได้ไม่ต้องใส่สูทก็ได้ แต่ถึงจะเป็น dress watch ก็จะมีความสบายๆนะครับผม ครับผมอีก สามเรือนที่อยากแนะนำนะครับจะเป็นรุ่น Parmigiani Tonda พี เอฟ Sport ซึ่งปีที่แล้วได้เปิดตัว Tonda พี เอฟ Sport สามเอ่อสองเข็มครึ่ง แล้วก็ พี เอฟ Sport ที่เป็นตัว Chronograph นะครับ ปีนี้เขาทำออกมา สาม สีใหม่นะครับ จะเป็นสี Milano Blue ซึ่งเป็นสีของแบรนด์อยู่แล้วที่เป็นเอกลักษณ์ และจะมี สอง สีใหม่ที่มีสีสันแล้วก็มีความอ่อนพอสมควรที่ใส่ได้ทุกวันนะครับ จะเป็นตัวสี Arctic Blue แล้วก็สี London Grey นะครับเป็นเครื่อง Integrated Chronograph เป็นเครื่อง ห้า เฮิร์ตซ์ของ Parmigiani โดยตรง เป็นเครื่องที่จับเวลาได้แล้วก็มีวันที่ด้วยนะครับ จะเป็นนาฬิกาที่ใส่ออกกำลังกาย ใส่เล่นกีฬา ใส่ขับรถก็ได้นะครับ ข้างหลังจะเป็นโรเตอร์ที่ได้จินตนาการมาจาก พวงมาลัยรถ Ferrari เป็นโรเตอร์โรเตอร์ของนาฬิกาจะเป็นโรเตอร์ rose gold เหมือนกันนะครับ ยี่สิบสองกะรัตเพราะจะมีแรงถ่วงที่จะขึ้นลานนาฬิกาได้ดีพอสมควร